ไฟเผาบ้านเผาศพแต่ไม่อาจเผาความจริง ศพเล่าหมด ใครคือฆาตกรในครอบครัว หลายคดีไฟถูกใช้เพื่อลบความผิด แต่สิ่งหนึ่งที่ไฟเผาไม่ได้คือ ความจริงในศพ คืนหนึ่งในชุมชนเงียบสงบ เสียงคนตะโกนดังขึ้น เมื่อไฟลุกโหมจากบ้านไม้สองชั้นกลางหมู่บ้าน เปลวเพลิงรุนแรงกว่ารถดับเพลิงจะมาถึง บ้านทั้งหลังก็เหลือเพียงเถ้าถ่าน และในกองไฟนั้นพบร่างเจ้าของบ้านเสียชีวิต ทุกคนคิดเหมือนกันว่า ไฟไหม้บ้าน อุบัติเหตุอีกแล้ว แต่เมื่อนิติเวชเข้าไปตรวจ ความจริงเริ่มไม่เหมือนที่เห็น ทีมพิสูจน์หลักฐานพบว่าต้นเพลิงไม่ได้มาจากไฟฟ้า แต่มีร่องรอยน้ำมันเชื้อเพลิงราดตามพื้นและผนัง ไฟลุกเร็วผิดปกติ เหมือนมีคนตั้งใจเร่งไฟ และยังพบภาชนะพลาสติกละลาย คล้ายถังน้ำมันซ่อนอยู่ในมุมบ้าน เมื่อผ่าชันสูตรศพความจริงยิ่งชัด ทางเดินหายใจไม่มีเขม่าวดำเลยแม้แต่น้อย แปลว่าผู้ตายไม่ได้หายใจตอนเกิดไฟ ที่หน้าอกพบบาดแผลถูกแทงลึก เลือดออกมากพอให้เสียชีวิต แขนและมือมีรอยถลอกและบาดแผลจากการดิ้นสู้ ศพกำลังบอกเราว่า เขาถูกฆ่าก่อนถูกเผา ผลแลบยืนยันเลือดมีแอลกอฮอล์ในระดับเมา ผู้ตายจึงอาจขาดสติขณะถูกทำร้าย ระดับคาร์บอกซีฮีโมโกลบินต่ำมาก ย้ำชัดว่าตายก่อนเกิดเพลิงไหม้ และที่สะเทือนใจที่สุด ดี เอ็น เอ ที่ด้ามมีดและขวดน้ำมันกลับเป็นของคุ้มคนในครอบครัว ข้อคิดจากศพหนึ่ง ไฟเผาได้แค่บ้าน แต่เผาความจริงไม่ได้ สอง ศพไม่เคยโกหก ทุกบาดแผลมีคำอธิบาย สาม บ้านควรเป็นที่ปลอดภัยที่สุด แต่บางครั้งกลับเป็นเวทีฆาตกรรมที่โหดร้ายที่สุด ไฟในคืนนั้นดับไปแล้ว แต่ไฟแห่งความจริงกลับลุกโชนขึ้นแทน และฆาตกรไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือคนที่ผู้ตายเคยไว้ใจมากที่สุด